เป็นคุณหรือเปล่ากับทั้งสี่ราศีนี้ที่ดวงความรักจะกลับมาดีเรามาดูคำทำนายกันเลยครับว่าเป็นคุณใช่ไหมสวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอู้ดูดวงทำนายดวงตามกลุ่มราศีนะครับทั้งสี่ราศีนี้ว่าเรามาดูคำทำนายครับว่าทั้งสี่ราศีนี้ตลอดปีสองห้าหกเก้านี้นะครับดวงชะตาของคุณตลอดทั้งปีเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับกับเรื่องของความรักนะครับเด่นมากที่สุดนะครับกับทั้งสี่ราศีนี้คือดวงความรักของคุณจะกลับมาดีจะกลับมาสำเร็จนะครับหรือจะกลับมามีโอกาสที่ดีกับเรื่องของความรักอีกครั้งนะครับทั้งสี่ราศีนี้ครับว่าดวงดีมากๆตลอดทั้งปีนะครับเรามาดูคำทำนายครับว่าราศีแรกนี้ครับคือชาวราศีมีนครับลำดับที่สองนะครับคือชาวราศีเมษครับลำดับที่สามนะครับคือชาวราศีเมถุนครับและลำดับที่สี่นะครับคือชาวราศีสิงห์นะครับเรามาดูคำทำนายครับว่าทั้งสี่ราศีนี้เองเนี่ยทำไมนะครับว่าดวงความรักของคุณถึงจะกลับมาดีถึงจะกลับมาสำเร็จนะครับคนโสดก็จะมีโอกาสนะครับเป็นเพราะอะไรบ้างครับต้องย้อนกลับไปก่อนครับว่าเพราะอะไรนะครับทำไมถึงสี่ราศีนี้เนี่ยต้องเป็นคุณนะครับเพราะในปีสองห้าหกแปดที่ผ่านมานะครับทั้งสี่ราศีเนี่ยจุจัดอยู่ในโหมดของดวงที่อกหักนะครับมาแรงมากๆตลอดปีสองห้าหกแปดที่ผ่านมาครับดวงอกหักถูกทิ้งถูกบอกเลิกนะครับหรือจบความสัมพันธ์นะครับสี่ราศีนี้เองเนี่ยถือว่าเป็นสี่ราศีที่จัดอยู่ในโหมดของความไม่สำเร็จกับเรื่องของความรักตลอดปีที่ผ่านมานะครับคุณเองเนี่ยอยู่ในโหมดของความหนักใจครับทั้งสี่ราศีนี้เลยครับ ปีนี้เองเนี่ยก็จัดอยู่ในโหมดของความสำเร็จครับเพราะดวงมาแรงมากๆกับเรื่องของความรักตั้งแต่ต้นปีนี้ครับสตาร์ตตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับได้แก่เดือนมกราคมเดือนกุมภาพันธ์นะครับเดือนมีนาคมนะครับและเดือนเมษายนนี้สี่เดือนนี้จะเป็นสี่เดือนที่มาแรงมากๆสำหรับเรื่องของความรักครับชาวราศีมีนครับมีเกณฑ์ว่าคุณเองเนี่ยจะได้พบคนรักนะครับเป็นคนต่างเชื้อชาตินะครับหรือเป็นคนทางไกลกับเรื่องของความรักเนี่ยเข้ามาจีบหรือเข้ามาคุยเกิดขึ้นครับสำหรับดวงชะตาของชาวราศีเมษนะครับต้องบอกเลยชาวเมษเนี่ยมีโอกาสเดินทางไกลนะครับมีโอกาสเดินทางไกลด้านของการงานด้านของความรักนะครับหรือมีโอกาสที่คุณเองเนี่ยจะได้พบรักจากการทำงานนะครับหรือมีคนมาชอบคุณจากการทำงานเกิดขึ้นทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสสละโสดนะครับได้แต่งงานได้พบเจอคู่แท้ครับ ส่วนชาวราศีเมถุนนะครับต้องบอกเลยว่าชาวเมถุนเนี่ยปลดล็อกนะครับปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เนี่ยถือว่าเป็นปีแห่งการปลดล็อกดวงชะตาของตนเองกับเรื่องของความรักครับอะไรที่เคยทุกข์กับเรื่องของความรักนะครับเคยไม่สำเร็จนะครับทะเลาะกับแฟนบ่อยนะครับมีปัญหากับเรื่องของความรักบ่อยนะครับเจอกับเรื่องมือที่สามนะครับเจอการอกหักกับเรื่องของความรักปีนี้เองเนี่ยจะเป็นปีแห่งความสำเร็จนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนนะถือว่ามีโอกาสดีๆด้านของความรักเข้ามาคนโสดก็จะเจอคนที่เหมาะสมกับดวงชะตานะครับหรือว่าเจอคู่แท้สักทีนะครับหรือว่าคนที่มีคู่คนที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยเองเนี่ยก็จะได้พบรักกับเรื่องของความรักที่ดีเกิดขึ้นคือพบเจอโอกาสที่ดีสำหรับความรักหรือพบเจอลู่ทางในการหาทางออกร่วมกันกับเรื่องของความรักได้ครับแปลว่าทั้งสี่ราศีนี้เองเนี่ยโดยเฉพาะชาวราศีเมถุนเนี่ยถือว่ามาแรงสำหรับเรื่องของคู่รักครับคือใช้ชีวิตร่วมกันอย่างตลอดรอดฝั่งอย่างมีความสุขครับ ส่วนชาวราศีสิงห์นะครับ อันนี้ต้องพูดพูดเลยว่าชาวราศีสิงห์นี่เองเนี่ยถือว่าเป็นชาวราศีที่มาแรงมากๆในช่วงปีหกแปดที่ผ่านมาครับแต่ว่ามีเกณฑ์นะครับสำหรับการถูกทิ้งถูกบอกเลิกถูกบอกจากหรือคุยคุยกันอยู่ก็หายไปแบบดื้อๆแบบนั้นนะครับเลยทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ในช่วงปีที่ผ่านมาครับแต่ในปีนี้เองเนี่ยผมบอกเลยว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยเองเนี่ยมาแรงมากๆครับเพราะดวงชะตาของคุณเนี่ยเจิดจรัสเปล่งประกายออร่าจากความเป็นคุณความมีเสน่ห์ในเรื่องของการพูดการพูดคุยการเจรจานะครับหรือว่าการเข้าหาผู้คนหน้าใหม่ๆคุณทำได้ดีมากๆเลยทำให้มีคนตกหลุมรักคุณมากๆตลอดปีนี้ครับสำหรับชาวราศีสิงห์ครับทั้งสี่ราศีนี้เองเลยจัดไปอยู่ในหมวดของความดวงดีกับเรื่องของความรักครับโอกาสดีๆด้านของความรักโชคชะตาดีด้านของความรักนะครับหรือดวงความรักของคุณกลับมาฟื้นตัวอีกครั้งทั้งสี่ราศีนี้ครับถือว่าอยู่ในหมวดดวงเด่นกับเรื่องของความรักตลอดปีนี้ครับ